สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อกอีกแล้วนะครับผมรอบนี้เป็นคิวของ INDEX MONZA บ้างแล้วครับ นี่มาแล้วครับทุกคนนี่แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้เลยไม่มีอะไรนะหมดแล้วนะครับในกล่องนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน thank you card นะครับขอบพระคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแนะนำนะครับลูกค้าไม่พลาดโอกาสดีๆอะไรต่างๆนะครับใครซื้อก็ลองไปดูกันนะครับ นี่ห่อกันกระแทกข้างในมาอีกทีหนึ่งนะห่อมาหนาดีทีเดียวเลยนะครับ อ๋อได้เป็นแค่ถุงธรรมดานะครับได้เป็นแค่ถุงหิ้วธรรมดา ไม่ได้กระเป๋านะนึกว่าได้กระเป๋านะเพราะว่า กระเป๋าผมได้ไปแล้วตอน ของไททัน8นะครับ นี่มาแล้ว เป็นดำด้านทุกคนเป็นดำด้านนะครับตัวนี้นะครับ MONZA นะครับดูนี่ MONZA จะสังเกตว่าเขาจะเขียนว่าเป็นแค่ไซส์ L นะแต่มันเป็นไซส์ L ใหญ่นะครับทุกคนคือ MONZA ตัวเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องหมวกใหญ่สำหรับคนที่ศีรษะเขา fix เอาไว้เลยว่า 60 ถึง 61 นะครับเพราะว่าถ้าเป็นหมวกกันน็อค free size ทั่วไปนะครับเขาจะบอกว่า 58 59 60 หรือว่า 59 60 นะครับแต่ตัวนี้ 60 61 เลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็บอกเหมือนกันหมดเลยนะครับว่าโอเคมันใหญ่จริงนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่มีแก้มหน้าใหญ่หัวโตอะไรแบบนี้นะครับใช้ได้นะครับหรือว่าคนที่หัวศีรษะธรรมดาแต่ว่าต้องการใส่และแบบไม่อึดอัดอะไรแบบนี้นะนะครับ นี่ MONZA นี่เห็นไหม โอ้สวยสวยนะครับดำด้านนะครับคือมันจะเป็นสไตล์เรียบนะครับอ๋อตรงนี้เปิดอ๋อตรงนี้เปิดได้นะครับตรงนี้เปิดได้นี่ช่องระบายลมนี่เปิดอย่างนี้เลื่อนออกไปนี่แหวกแหวกข้างนะแหวกข้างนะครับมีระบายมีลมออกด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่ที่เปิดสำหรับคล้อง จะเป็นคล้องสายที่เป็นเหมือนโซ่หรือว่าเป็นยางที่รัดคล้องเข้าไปแล้วก็ไปรัดอีกทีหนึ่งนะครับรัดหมวกกันน็อกหรือว่าจะเอาไว้สำหรับคล้องแขนหรือว่าทำที่คล้องเก็บอะไรแบบนี้แล้วแต่นะครับเนี่ยเขาทำมาให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดเอานี้ออกมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบคู่มือนะครับจะเป็นสมุดเล่มเล็กๆอ่ะเป็นเหมือนใบคู่มือวิธีการใช้งานวิธีการดูแลรักษาหมวกกันน็อกนะทุกคนตัวนี้นะครับจะมีบอกนะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับเนี่ยแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆเบื้องต้นมีภาษาไทยเราไปดูภาษาไทยเลยนะครับนี่รายละเอียดโครงสร้างหมวกกันน็อกว่าเขามีอะไรบ้างนะครับแผ่นบังลมหน้าโครงเปลือกโฟมฟองน้ำบุผ้านะครับสายรัดคางรัดหมวกเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะถ้าใครสนใจอยากมาอ่านดูก็ลองมาอ่านดูกันได้นะครับในนี้นะครับวิธีการใช้งานวิธีการดูแลรักษานะครับใหญ่ดีจริงๆนะแล้วก็มีสติกเกอร์มอกตรงนี้นะครับ ที่ระบายลมด้านหลังเยอะนะ ที่ระบายลมตรงนี้นะครับมี4เลยนะครับด้านหลังนะครับ1 2นะครับแล้วก็ตรงนี้3 4นะครับเล็กๆตรงนี้นะแต่ว่าเข้าด้านหน้าด้านเดียวนะครับด้านหน้าต้องแหวกหน่อยนะครับนี่ข้างในหมวกก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ ยกชิวขึ้นนิดนึง นวมตัวนวมตัวผ้านี่นิ่มดีใช้ได้นะครับแต่ว่าข้างในถอดออกไม่ได้นะไม่สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้นะครับแต่วิธีการทำความสะอาดหมวกก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่เนาะอย่างตัวนี้บางทีเขาก็มีเป็นผ้าเช็ดมีสเปรย์ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไปผึ่งลมผึ่งแดดซะหน่อยนะครับตัวสายรัดคางแน่นหนาดีทีเดียวเลยยกขึ้นแบบนี้ได้โหมีระดับให้ปรับตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ1 2 3 4 5 6เลยมี6เขี้ยวเลยนะครับแล้วก็มีที่รัดคางปรับสายตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มีที่ล็อกตรงนี้ต่างหากอีกทีหนึ่งตรงนี้มันเป็นแบบเป็นเหมือนที่ห้อยอีกทีหนึ่งนะครับที่ห้อยรัด ล็อกหมวกทีหนึ่งนะครับ มีสายรัดคางโฟมตรงนี้นิ่มดีมากเลยนะครับหน้าตรงหน้าผากนี่ก็นิ่มนิ่มดีมากเลยแล้วก็ มีตรงช่องหูตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เอาไว้สำหรับไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ support ที่ใส่หูฟังบลูทูธนะแต่ว่ามันก็มีช่องอยู่นะครับมันก็มีช่องอยู่นะเป็นช่องตรงนี้จริงๆแล้วมันก็พอจะยัดใส่แล้วแต่ว่าอ๋อมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ใหญ่เท่าตัวไททัน8ที่ไททัน8นี่คือเป็นโพรงให้เลยมันจะเป็นโพรงให้เลยสำหรับใส่หูฟังบลูทูธที่มันเป็นกลมๆแปะเข้าไปได้เลยนะครับแต่นี้มันก็จะมีช่องแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากข้างในก็จะมีรายละเอียดของหมวกบอกเป็นไซส์ S M L อะไรเนี้ยนะมีเป็นเหมือนเป็น label นะครับตัวนี้เป็น label เหมือนปกเสื้อที่ label เสื้อคอเสื้อนะครับมีรายละเอียดบอกข้างในก็สวยดี shield นะครับ shield มีเคลือบประหลอดบางๆมาให้แล้วก็มี กัน UV มาให้นะครับผมเคลือบกัน UV กับเคลือบประหลอดบางๆมาให้อย่างนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับหน้าหมวกนิรภัยไม่แตกทนต่อแรงกระแทกสูงไม่เป็นรอยทนต่อการขีดข่วนสูงอันนี้จริงไม่เป็นขนแมวจริงนะตัวเนี้ยคือเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ไม่มีขนแมวเลยถ้าเป็นหมวกธรรมดาถ้าไม่ได้เคลือบสารพวกกันรอยอะไรพวกนี้นะครับต่อให้ใช้ผ้าดีแค่ไหนเช็ดมันก็จะเป็นขนแมวแบบเป็นเล็กๆอ่ะเวลาส่องดูจะเห็นส่องกับแสงจริงๆจะเห็นจะเป็นเส้นเล็กๆเป็นขนแมวนะครับแล้วก็เวลาสาดกับไฟเวลาโดนแสงไฟหลอดไฟหรือว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเห็นเป็น flare เป็นฟุ้งออกมาเป็นเส้นๆน่ะแล้วบางทีมันรู้สึกมันน่ารำคาญสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับไม่เป็นอะไรต่อสายตาและช่วยลดแสงเข้าตาเวลาขับขี่นะครับนี่ก็เป็นบอกมาที่ตัวคำเตือนต้องใช้สายรัดคางทุกครั้งมีคำเตือนบอกให้นะครับ เดี๋ยวจะแกะพลาสติกตรงนี้ออกเลยนะครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วนี่มาแล้วทุกคนสวยนะครับทรงสวยดีนะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวหน้ากากตรงนี้เปิดง่ายนะครับไม่แน่นไอตัวไททัน8อ่ะแก๊กล็อกแรกจะแน่นมากนะครับแล้วก็ขึ้นไป2 3 4ก็จะไม่ค่อยแน่นแล้วนี่อันนี้คือสบายเลยนะครับ1 1 2 3 4นะครับ4ระดับแล้วก็ด้านข้างนี้สวยมากเลยไหมครับมีสีแดงๆหน่อยเป็นตัวเฟืองกลไกในการถอดเปลี่ยนตัวหน้านะครับตัวชิลนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยดีกว่านะครับ อยากลองใส่ดูแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะมาลองทดสอบสวมดูนะครับว่าหมวก Monza นะครับไซส์ L ที่เขาว่าใหญ่ใส่แล้วสบายเนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหใหญ่จริงทุกคนใส่ง่ายมาก ฟองน้ำไม่มีบีบแก้มเลยมันใหญ่จริงๆว่ะนี่นะครับ ใหญ่จริงๆพอใหญ่แล้วมันใส่ง่ายมาก นะ พอใหญ่แล้วมันสวมง่ายมากเลยไม่ถูไม่อะไรเลยนะครับ นี่ใส่แล้วเป็นแบบนี้นี่ใส่หน้ากากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าโดนแสงส่องเข้ามาเนี่ยมันจะใสเห็นหน้าเห็นตาคนอยู่นะครับแต่ว่าเวลาหลบแสงหรือว่าแสงไปทางอื่นน่ะผมว่าตัวประหลอดมันถึงจะเห็นว่ามันเป็นประหลอดนะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าโดนแสงแล้วถึงจะขึ้นประหลอดอันนี้มันจะเป็นสีชานิดๆนะชิลเขานะครับมันจะเป็นสีชานิดๆมันจะกรองแสงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขากรอง UV ได้เพราะนั้นมันจะไม่ร้อนต่อให้มันไม่ได้กรองแสงมากเนี่ยความร้อนมันจะผ่านเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมลองแล้วไอ้ตัวไททัน8จริงๆด้วยมันเป็นแค่สีชามีเคลือบประหลอดบางๆนะครับแต่ว่าไอความร้อนนะมันเข้ามาน้อยนะครับเพราะว่ามันกัน UV นั่นเองนะครับเหมือนติดฟิล์มรถอะฟิล์มรถบางคนเห็นแบบใสๆติดเป็นแบบบางๆแต่ไม่ร้อนข้างในเพราะว่ามันกัน UV นะครับนอกจากว่าบางตัวถ้าไม่ได้กัน UV จริงๆอะต่อให้มืดแค่ไหนนะมันไอความร้อนมันเข้านะครับ ใส่ง่ายจริงๆด้วยใหญ่ดีจริงๆนะครับใหญ่สบายดีมากเลยนะเหมาะสำหรับคนที่หน้าใหญ่กว่าผมก็ยังใส่ได้สบายนะผมว่านะครับ ใหญ่สมชื่อจริงๆนะ MONZA ตัวนี้ครับแล้วก็ทรงสวยมีหลายสีแหละนะครับต้องลองเข้าไปเลือกดูกันนะชิลก็ดีชิลพวกนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันพอมันเคลือบ UV กับเคลือบประหลอด บางๆมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเคลือบกันรอยมาด้วยระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าผมเช็ดทำความสะอาดเนี่ยไม่มีขนแมวให้หงุดหงิดกวนใจเลยเวลาขับกลางคืนนะครับแสงไฟต่างๆตามท้องถนนเนี่ยมันก็จะเป็นดวงดวงธรรมดาเหมือนสายตาเรามองปกติแต่ถ้าเกิดว่า ชิลไม่ดีนะเป็นขนแมวเล็กๆเนี่ยตัว flare มันจะทำงาน เวลาโดนแสงไฟโดนพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนแสงเยอะๆไฟรถไฟอะไรอย่างเงี้ยที่สวนมามันจะเป็น flare เยอะ flare มันจะแตกเป็นเส้นๆเต็มไอตัวชิลไปหมดเลยนะครับก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอมาเจอชิลแบบนี้โอ้โหโอเคชอบมากนะครับมันเวลาขับกลางคืนนะสบายตาดีแสงมันไม่เป็น flare นะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็ไปลองถอด ตัวชิลตัวนี้กันนะครับลองถอดชิลดูแล้วเดี๋ยวผมจะพาออกไปทดสอบข้างนอกว่าเวลามันกรองแสงอะไรแล้วเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวต่อไปมาลองถอดชิลกันดูนะครับก็ส่วนมากถ้าจะถอดเนี่ยก็ต้องเปิดหน้าหมวกขึ้นมาก่อนเปิดชิลขึ้นมาก่อนครับแล้วก็เห็นแดงๆตรงนี้มันจะมีที่เนี่ยติ่งเนี้ยช่องตรงนี้นะครับดึงลงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใช้แรงเยอะด้วยนะครับดึงลงมา ปุ๊บเนี่ยมันก็หลุดออกมาแล้วมันจะปล่อยสลักที่มันล็อกอยู่ออกมาแค่นั้นเองนะครับดึงลงมาเนี่ยปุ๊บหลุดแล้วนะครับ เนี่ยแล้วมันก็ยกออกมาตรงๆได้เลยไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรเลยนะขยับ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 หน่อยนะครับเนี่ยขยับขยับนิดนึงมันจะดึงออกมาได้เลยนะครับอีกข้างหนึ่งจะง่ายจะยิ่งง่ายถ้าเกิดว่าถอดอีกข้างหนึ่งแล้วนะปุ๊บ เนี่ยมันก็จะหลุดเลยแค่นี้เองนะครับคือเวลาที่เราดูตรงนี้เวลาถอดมาแล้วมันจะทำให้มองเห็นว่าระบบการทำงานของเขาก็คือแค่สีแดงตัวนี้นะครับไปล็อกกับตัวสลักในนี้มันจะมีสลักเล็กๆอยู่ตรงนี้มันจะมีสลักเล็กๆอยู่นะครับไปล็อกนิดเดียวเองพอเราดึงออกมานะครับมันก็จะปลดสลักแล้วก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับแล้วก็เวลาใส่เข้าแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเวลาใส่เข้าอาจจะต้องดึงเอาไว้หน่อยนึงนะครับดึงตัวสีแดงเนี้ยให้มันถอยหลังมาไว้แล้ววางเข้าไปมันจะมีร่องของมันอยู่นะมันจะมีอยู่3ร่องนะครับเวลาเรามองนี้ก็จะมองเห็นอยู่ว่ามันมี3ร่องพอดีนะครับ1 2 3นะครับเราก็เอาเข้าไปปึ๊บให้มันตรงร่องเขาแล้วจากนั้นเราก็ ดันตัวสีแดงนะครับปึ๊บเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับถอดใส่ง่ายมากเลยนะครับนี่ก็เหมือนกันนะก็เราก็ดันอันนี้มาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปแค่นี้เองเสร็จแล้วนะง่ายง่ายมากเลยนะครับการถอดการใส่ตัวชิลนะครับโดยรวมก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะก็จะมีลูกเล่นแค่ตรงที่เปิดตรงนี้นะครับสำหรับเอาไว้คล้องล็อกสายอะไรพวกนี้ได้นะครับมันจะมีเป็นโซ่หรือว่าเป็นไอ้ห่วงเล็กๆที่เอาไว้สักไขกุญแจนะครับล็อกกับตัวรถได้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วสายล็อกสายล็อกคางนะครับก็ดูแข็งแรงดีใช้ได้เหมือนปกตินะครับได้มาตรฐานแน่นแน่นหนาแข็งแรงนะครับอย่าลืมว่ามันสามารถที่จะปรับระดับได้นะคือบางทีเราปรับสายมารู้สึกว่ามันแน่นเกินไปแล้วก็ไม่ต้องดันอันนี้เข้าไปลึกนะครับไม่ต้องดันอันนี้เข้าไปลึกมากอ่ะก็แบบแต่ก็สักครึ่งหนึ่งก็ได้กรึบเนี่ยมันก็ล็อกอยู่แล้วล่ะมันก็ยังไงมันก็ล็อกได้อยู่แล้วนะครับยิ่งกดเข้าไปลึกสายมันก็จะยิ่งสั้นนะบางทีถ้าเกิดว่าเราปรับที่คางไว้อ่ะครับอ่ะแล้วก็ไม่ต้องใส่นี้เข้าไปลึกแค่นั้นเองนะครับหรือว่าเราอยากจะปรับสายตรงนี้หน่อยก็ได้เพราะว่าโอ้แต่ตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วมันรู้สึกสบายหัวจริงๆเลยนะเพราะว่ามันก็ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะมันจะแบบรู้สึกได้เลยว่ามันโป่งๆฟองน้ำมันไม่ได้บีบเข้ามามากนะครับเนี่ยด้านหลังก็สวยนะครับเปิดเข้าข้างหน้า2ลมนะออกข้างหลัง4นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลองออกแดดกันดูนะครับเดี๋ยวจะขอลองใส่แว่นดูหน่อยนึงนะเพราะว่าคือเนื่องจาก ตัวชิลเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นทึบแสงมากนะครับมันจะเป็นสีชาๆเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะแบบรู้สึกแบบแพ้แสงหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนผมว่าผมไม่ได้นะถ้าขับรถถ้าเจอแสงเยอะยังไงก็ต้องใส่แว่นนะครับนี่เดี๋ยวจะลองใส่แว่นดูหน่อยนึงว่าใส่หมวกแล้วพอใส่แว่นแล้วเป็นไงนะครับใส่ง่ายดีนะครับใส่ง่ายดีเพราะว่ามันฟองน้ำมันไม่ได้บีบหน้าไม่ได้รัดเข้ามาที่ตัวหน้ามากอะคือฟองน้ำมันโล่งมากเลยนะข้างในอะเบาหัวดีมากเลยใส่แว่นแล้วสบายเลยนะครับ เนี่ยพอใส่แว่นแล้วมันก็ช่วยกรองแสงให้มันมืดลงอีกหน่อยหนึ่งถ้าในวันที่แดดมันจัดแดดมันจ้ามากๆนะผมก็จะใส่แว่นตลอดนะขับมอเตอร์ไซค์ถ้าออกนอกคือต้องใส่แว่นตลอดนะครับใส่แว่นช่วยอีกทีหนึ่งโอเคถอดใส่ง่ายมากเลยนะถอดใส่ง่ายมากนะครับโอเคโอเคใช้ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะมาลองทดสอบกับแสงให้ดูนะว่าเวลามันโดนแสงแล้วตัวชิลหน้าหมวกมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะกำลังแบบแดดกำลังแรงจัดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะปิดชิลให้ดูนะครับนี่พระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าผมนี่เลยนะ นี่ปิดชิลลงมาแล้วนะครับทุกคน เวลาเห็นไหมเวลาอย่างที่ผมบอกอะถ้ามันโดนแสงเนี่ยนะครับแสงเข้ามามันจะเห็นหน้าอยู่นะ มันจะเห็นหน้าเห็นตาอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวดูเวลาที่หันหลังให้กับพระอาทิตย์นะครับ นี่พอหันหลังให้พระอาทิตย์ไงครับประหลอดขึ้นนะมันจะเห็นประหลอดชัดหน่อยนะครับ นี่เวลาหันหลังให้พระอาทิตย์นะเวลาโดนแสงนะครับแต่ถ้าเวลาโดนแสงนะ จะเห็นหน้าแบบนี้นะครับจะเห็นหน้าเราใส่แว่นหน่อยก็ได้นะถ้าแบบว่าขับรถพุ่งเข้าหาพระอาทิตย์จริงๆอ่ะแต่ว่าผมจะบอกว่าจริงๆนะเฮ้ยมันไม่ร้อนจริงๆร้อนก็แบบก็ร้อนน้อยอ่ะร้อนมันจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแรงความไอร้อนออกมามากนะเพราะว่ามันเคลือบกัน UV นะแล้วมันก็เป็นชานิดหนึ่งนะครับคือหมวกกันน็อกบางชิวบางตัว ชิวบางตัวถ้าไม่ได้เคลือบกัน UV มาเนี่ยนะครับต่อให้ดำเข้มกว่านี้แต่ว่าความร้อนมันเข้ามาได้ มันไม่หยีตามันไม่แสบตาก็จริงแต่ความร้อนมันเข้ามานะครับแต่อันเนี้ยสีมันชาชาหน่อยนะครับสีชาชาหน่อยแต่ไม่รู้สึกร้อนทุกคน ความร้อนเข้ามามันแทบจะไม่ค่อยรู้สึกเลยร้อนก็ร้อนน้อยๆนะครับผมโอเคใช้ได้นะครับนี่เห็นไหมให้ดูนะครับให้ดูแสงให้ดูเวลาที่แสงเล่นแสงนี่เห็นไหมเนี่ยประหลอดขึ้นเลยแบบนี้เห็นไหมครับประหลอดขึ้นเลยโอเคโอ้ใช้ได้ดีว่าใส่ดีจริงๆเลยนะทุกคนเนี่ยไม่ร้อนด้วยชิวก็ไม่ร้อนด้วยแล้วก็หมวกใหญ่ดีนะครับหมวกใหญ่ดีมากเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนก็ผมก็ไปทำการทดสอบใช้งานมาเรียบร้อยแล้วทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับกลางวันก็อย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากว่าชิวเขาเนี่ยมันเป็นสีชานะครับแล้วก็เคลือบ UV มาให้แล้วก็มีประหลอดอ่อนๆเนี่ยนะครับมันทำให้เราขับกลางวันได้สบายมากแต่ว่าคือถามว่าแสงมันไม่ได้เข้าตาอะไรมากมายเลยนั้นมันเป็นกระจกสีชานะครับแถมไม่ร้อนด้วยเพราะว่าเขามีเคลือบกัน UV มาเพราะฉะนั้นมันเข้ามาแต่แสงแต่ความร้อนอ่ะมันไม่เข้ามาเข้ามาก็น้อยมากไม่ได้รู้สึกแบบร้อนแบบร้อนอบหน้านะเหมือนกับที่ผมบอกว่าเหมือนกับฟิล์มรถอ่ะที่เขาฟิล์มยี่ห้อดีๆเขากัน UV นะเอามือไปอังหลังฟิล์มเนี่ยหลังกระจกเนี่ยไม่ได้ความรู้สึกร้อนเลยนะครับแต่ได้กลางวันแต่ถ้าใครไม่ชอบแสงไม่คิดว่าแสงมันยังจ้าอยู่ใส่แว่นได้นะครับผมเองก็ใส่แว่นทุกทีผมขับมอเตอร์ไซค์ได้เป็นชิลแบบเนี้ยผมก็จะใส่แว่นช่วยถ้ามันเป็นสีชาธรรมดาไม่ได้แบบมืดมากอะไรเงี้ยนะครับก็โอเคใช้ได้ดีครับแล้วก็กลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยคือจะใสมากนะครับเพราะว่ามันเป็นสีชาแบบนี้นะครับกลางคืนแบบใสมากแล้วก็ดวงไฟอะไรกลางคืนเนี่ยมันจะชัดหมดไม่มี flare เลยไม่มีเป็น flare แบบเป็นตามออกมาเป็นขนแมวหรือว่าเป็น flare ตามรอยกระจกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมันก็จะไฟมันก็จะเป็นดวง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 เหมือนกับสายตาเรามองไฟปกตินั่นแหละนะครับใช้ได้นะครับขับกลางคืนสบายมากๆเลยเพราะว่ากระจกมันค่อนข้างใสเป็นสีชานะครับหลอดอ่อนๆประหลอดในส่วนของประหลอดเนี่ยไม่มีผลเลยกลางคืนนะครับคิดว่านะครับเป็นหมวกที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยนะนอกจากเหมาะกับคนแบบชอบหัวชอบไซส์ใหญ่ๆแล้วใส่แล้วมันใส่ง่ายมากอ่ะไม่ต้องแทบไม่ต้องอาบใส่เข้ามาสบายมากๆเลยเพราะว่ามันใหญ่จริงๆใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆไซส์แบบ60 61นะครับใส่ได้สบายนะครับเป็นหมวกที่สวยคุณภาพดีนะครับชิลเคลือบประหลอดเคลือบ UV มาให้เคลือบกันรอยมาให้ไม่เป็นขนแมวนะครับแล้วก็คือไม่เน้นฉูดฉาดอ่ะเป็น MONZA ทรงเนี้ยไม่เน้นฉูดฉาดเป็นสีเรียบๆแบบนี้เป็นสีพื้นไปแบบนี้เรียบๆเลยก็มีหลายสีก็เลือกเอานะครับเขามีให้เลือกอยู่ในร้านเขานะครับสีดำเงาดำด้านขาว แล้วก็มีสีอื่นนะแต่ว่ามันจะไม่มีลายถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับเน้นความเรียบๆแต่ว่าสวมใส่ง่ายสบายไม่อึดอัดนะฮะเนื่องจากมันใหญ่ไม่ร้อนไม่อบหัวเหมาะสำหรับคนที่แบบหน้าใหญ่ๆคนอ้วนก็ได้นะคนแบบตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยหน้าใหญ่หัวโตๆหน่อยถ้าคิดว่าใส่หมวกรุ่นอื่นมาแล้วรู้สึกอึดอัดลองตัวนี้ดูนะครับคุณภาพดีจริงๆถอดชิลถอดออกง่าย นวมข้างในนิ่มนะครับมีมอกเรียบร้อยนะครับมันยังขายได้ดีอยู่รุ่นนี้ยังขายได้ดีมากๆอยู่นะ INDEX MONZA ตัวนี้นะครับ คุ้มๆนะครับ500-600นะครับแล้วแต่ช่วงแคมเปญช่วงโปรโมชั่นถ้า flash sale จัดๆก็500กว่าบาทก็มีนะแล้วก็ถ้าช่วง rate ธรรมดาผมก็600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาทซื้อได้สบายๆนะครับใช้ใครมีคูปองแอปไหนนะครับจะส่งฟรีอะไรก็ว่ากันไปนะคูปอง coin เงินคืนเหรียญเงินคืนมี coin มีเหรียญเยอะอะไรเงี้ยก็ไปใช้ลดกันได้นะครับช่วงแคมเปญช่วงอะไรก็ราคาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วผมว่าราคามัน ถ้าเทียบกับราคาจริงๆเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ แล้วกับคุณภาพที่เราได้เนี่ยนะครับ MONZA ตัวนี้จะได้มากๆเลยใครสนใจตามลิงก์ไปเหมือนเดิมนะครับไปเลือกสีเลือกลายกันเอานะครับเลือกสีกันเอานะครับเขาไม่มีลายลืมไปนะครับเป็นสีเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ